จะมาทำปลาจ่อมปลาซิวแก้วทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแร่เสร็จแล้วแล้วก็นำก้างกลางออกเรียบร้อยนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ล้างแล้วก็แช่น้ำโซดานะคะ ไว้สักพัก ขั้นตอนแรกใส่เกลือลงไป เยอะหน่อยนะ แล้วก็ คน คลุกเคล้าให้เข้ากันนวดบ้างอะไรบ้าง ใส่เกลืออีก ควักกระเทียมออกมาจากครกใส่ลงไป ครกก็ตำไม่ละเอียดนะคะ ครกน้อย ตำอะไรก็กระเด็นกระดอนออกนะคะ ก้นครกมันแคบเนาะ แล้วก็คั้นค่ะ ไม่ไม่คักใจค่ะ คลุกเข้าไป ค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ข้าวเหนียวนะคะ สักเท่านี้แหละ จริงๆมันต้องไป ละลายน้ำก่อนนะคะ แต่เราไม่ละลายเนาะ เพราะเราไม่ใส่เยอะก็ใส่เท่านี้แหละ คลุก คลุก คลุก
Falling in love with you. Second time at again, that you look so fine. I felt my heart trembling, and I know this time, ooh, I'm falling in love with you. Ooh, I'm madly in love with you. You make my heart beat so fast. I find it hard to lose you off my mind. Falling in love with you. Ooh, falling in love with you.